พี่ก็อยู่กับ L'Oreal Paris นะครับ เป็นตัว
จ้า
Glycolic Bright Eye Serum เป็น Eye Serum ตัวใหม่ของทาง L'Oreal Paris ครับ
จ้าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเนาะใต้ตาใต้ตาเป็นสิ่งสำคัญ
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
เออใต้ใต้ตา
ถ้าใต้ตาเราแบบไม่หมองคล้ำเราก็จะรู้สึกว่าแบบโลกนี้สดใสขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า เออ
เอ อได้ลองแบบว่าใช้หรือว่าสัมผัสหรือยังคะสำหรับตัวนี้
ได้ลองใช้แล้วครับผม ตัวนี้ก็ที่จริงได้ได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่ตอนถ่าย ad แล้วครับ ก็แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเคลมว่าทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นเนี่ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เหมือนพี่เนี่ยนอนเยอะขึ้น สาม ชั่วโมง
เออ
เอ่อตอบโจทย์สำหรับคนเราทำงานเยอะทำงานหนักอย่างเราไหม
นอนดึก
ใช่ตอบโจทย์มากคือแบบแต่ปกติพี่ไม่ใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้ว พี่ก็จะอยู่บ้านสวดมนต์ปกติแต่พอมีตัวนี้คือไม่กลัวไง
อ่า อ่า
มีตัวนี้ปุ๊บพี่ก็ออกไปเที่ยวเลย
บทสวดยาวแค่ไหนเราก็สู้
เลย
สุดสู้สุดๆ
เอาปากเลยลูกปากหน่อยลูก
ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เป็น Glycolic Bright Eye Serum นะครับผมของทาง
อ่า
L'Oreal Paris ครับ
อ่าหลายคนพี่เห็นใน TikTok นะคนเอาหน้าเราไปทำ เอไอ
เอไอ
ไม่เห็นเหมือนสักคนเลยอ่ะ
พี่โดนหนูนะลูก แต่ไม่เหมือนจริงเออเออเจอ
เจอเจอครับผมก็ ก็แบบก็งงๆนิดนึงครับ ก็น่ารักดีครับผม
เออ ค่ะหลายคนก็แต่ว่าเอ๊ะจากหลายคนอยากมีแบบ
อยากอยากเป็นพีพี
เป็นพีนะ
อยากเป็นพีพีบ้างแต่เราเล่นตัวเองเล่นพีไม่เหมือนเลย
อืม เออ
เออ
พี่ก็ได้เล่นมาครับผม
แล้วเป็นพีพีมันยากขนาดไหนคะ
เป็นพีพีเหรอครับ ก็ร้องเพลงหนึ่ง
อ่า
เออเอาให้ครบ
อ่าร้องเพลงหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งทำเสียงมังกรหนึ่ง <laughs> อะไรอีกอ่ะวันนี้เราทำอะไรอีกนะ
เออ เล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกมอ่า
เออ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่าย
เออ
ๆ เดินวนอีกหนึ่ง
อ่า
เออ
แต่พูดถึงถ้าเกิดใครมีพีพีเป็นแบบไอดอลหรือว่าแรงบันดาลใจในการในการใช้ชีวิตหรือว่ารูปร่างหน้าตาอะไรกันรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของ inspiration ของหลายๆคนครับผมส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยพี่ว่าจริงๆ
เออ
ทุกคนมีความเขาเรียกว่าความสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วความมั่นใจในแบบของตัวเองอยู่แล้วครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะนำสิ่งนั้นออกมายังไง
จ้ะเออ อ่า
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่ามันคือทัศนคติที่ดีมากกว่า
อ่า อ่าอ่า
อืมได้เห็นหลายๆคนแบบทำหน้า เอ ไอ เหมือนเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็งงๆนิดนึง
เออ
ครับผม มันคือมาจากไหนอ่ะมันคือมาจาก
ไม่รู้เหมือน
TikTok อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
เออ
TikTok ใช
มีคนไปทำ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
่
มาดีใจครับ ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเหมือนทำแล้วแบบหน้าแบบเหมือนน้องพีพี แต่ถ้าอยากเหมือนพีพีต้องใช้
เออ
Glycolic Bright Eye Serum
เหรอ
อ่ามาที่เรื่องซีเรียสนิดนึงช่วงช่วงต้นปีออกออกจดหมายอะไรมันเตือนแฟนคลับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเกิดอะไรขึ้นยัง
ครับ อ๋อครับผม
หลายคนเป็นห่วง
ไงหรือว่าหรือว่าน้องอยากอยากบอกอะไรยังไงไหมลูก
ก็จริงๆ เป็นเป็นช่วงที่พี่เดินทางไป Music Festival เนี่ยแหละครับผมที่สิงคโปร์แล้วคราวนี้เหมือนมีแฟนๆเขาก็ตามมาตามแบบตาม flight บินเราต่างๆ หรือว่าแบบจะตามเราแบบไปที่โรงแรมอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งจริงๆตัวพี่เองอ่ะพี่พี่รู้สึกว่าโอเคเราเราเข้าใจในสิ่งนี้เราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากจะมา support เราอยากมาเจอกันอยากมาอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่าเกรงใจมากกว่าเกรงใจแบบเจ้าหน้าที่โรงแรมเจ้าหน้าที่ที่สนามบินด้วยเกรงใจแบบพี่ๆทุกคนหรือคนที่เขาใช้สถานที่นั้นๆด้วยครับผมก็ไม่อยากให้แบบเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยแบบเหมือนเหมือน ให้เกียรติซึ่งกันและกันมี space ให้กันและกันด้วย
เพราะจริงๆเวลาพี่มาทำงานพี่ก็เต็มที่เนาะ take care เออ
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ก็อยากมาเจอทุกคนอยู่แล้วมีโอกาสทุกๆครั้งที่ได้มาเจอแฟนๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันก็เหมือนเติม energy ให้เราด้วยแบบเป็น inspiration ให้เราด้วยแล้วให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เพื่ออะไรเพื่อใครอะไรเงี้ยครับผม
จ้ะแต่เวลาพื้นที่ของเราเราก็อยากชาร์จแบตให้เต็มที่เนาะ
ใช่ครับก็พอพื้นที่ของเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ของพี่หรอกครับผมของทุกๆคนมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ให้เกียรติเขาก็อยากให้เขาให้เกียรติเรากลับเหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็มาเจอกันตามงานอย่างเงี้ยแหละเราเราก็เต็มที่อยู่แล้วถ้ามีโอกาสเราก็ทักทายแบบนี้อยู่แล้วครับผมในของผม
เออ อืม
อย่างตัวกินเองด้วยก็ก็โดนด้วยไหมครับเหมือนกัน
ฮะ ใช่ครับผมก็ตัวก็ทั้งตัวบิวกิ้นด้วยครับแล้วก็จริงๆศิลปินอีกหลายๆท่านเลยครับผมที่ที่ที่โดนอะไรแบบนี้ครับ
น้องพี่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะหรือว่ายังไงในการที่แบบว่าเป็นแบบนี้
ยาก
ก็ถามว่ายากขึ้นไหม
หรือว่าเข้าใจตัวตัวที่ตัวเองยืนอยู่
ก็ก็ก็ยากขึ้นนิดนึงนะครับหมายความว่าพอมันเป็นแบบเวลาส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากจะ แบบไปสนุกกับเพื่อนๆเราอาจจะแบบ เอ่อมีความสุขกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อาจจะยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราก็เราก็เหมือนต้องหลบด้วยแบบหมายความว่า บางทีอย่างเงี้ยเราไปแบบว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนเราแบบอาจจะมี product โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องหลบตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันถึงขั้นต้องระแวงไหมครับพี่เวลาออกไปไหนมาไหนแบบ เราสัญญาแล้วนะ
เลยเหรอ
เราสัญญานะว่าเราจะไม่ไปเรื่อยนะพี่พีอย่าเพิ่งผิดสัญญาพี่
ระแวงไงมันระแวงพี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้ย
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
เออ
ก็ไม่ถึงขั้นระแวงหรอกครับ
อ่าไม่ถึงขั้นระแวงเออ
ไม่ถึงขั้นระแวงไม่ถึงขั้นระแวงครับผม
อ่า
หลังจากร่อนจดหมายออกไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างโอ้มันมัน
ก็ก็มี feedback หลายๆด้านนะครับก็จริงๆหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าแบบเออแบบ support เราก็อยากให้ทุกๆคนแบบทำตามในสิ่งที่เราประกาศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะทักมาส่วนตัวถึงแบบผู้จัดการบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอโทษกับสิ่งที่ทำไปหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
จ้ะ อ๋อเออจริงห่วงเรื่องความปลอดภัยกันด้วยเนาะ
ใช่ครับจริงๆพี่ว่าที่สำคัญที่สุดคือพี่ไม่อยากให้แบบทุกๆคนต้องแบบเหมือนบางทีแบบพี่ๆทีมงานบางคนเขาเหนื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ จ้ะ อ่าอ่าอ่า
เหมือนในเนื้อหาของจดหมายมันจะมีเรื่องของการบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บกัน
ก็จะเป็นทีมงานครับที่ที่แล้วก็ตัวพีนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้บาดเจ็บมากอะไรเงี้ยครับผมอาจจะแบบกระแทกกันไปกระแทกกันมาเรากระแทกเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ช่วงชุลมุนเลย
ช่วงชุลมุน
อืม
เจ็บแขนมากเลยพี่
เออขอย้ายน้องหน่อย อ่าทริปล่าสุดทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดเลยครับทริปล่าสุดเป็นแบบเป็นทริปแบบ เอ่ออุบิเหตุนิดนึงเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปแต่ว่าเผอิญงาน cancel พอดีครับผมเป็นงานต่างประเทศก็เลยได้มีโอกาสมาพอดีครับแบบไปเที่ยวเลยพอดี
จ้ะ แค่ cancel ปุ๊บจองตั๋วปั๊บ
can ปุ๊บจองเลยบินเลยฟ้าจะบิน
เลย เออ
ฟ้าจะบิน
เออถ้าฟ้าจะบิน
ฟ้าก็ต้องได้บิน ถ้าฟ้าจะตากระจ่างใสฟ้าก็ต้องใช้ L'Oreal
เออ สนุกสนานสนุกสนาน
ครับผมก็ไปพักผ่อนเนี่ยแหละครับ มีเพื่อนๆที่แบบสมัยมัธยมไปด้วยครับ
เออรู้สึก fresh ขึ้นมายังไงบ้าง
ก็ fresh ขึ้นนะครับ ก็เหมือนแบบไปรับอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไป relax ด้วยมาใช้เวลากับเพื่อนๆ กับพี่ๆด้วยพี่เบลก็ไปครับผม
มีของฝากคุณบิวกิ้นไหมคะทริปนี้
เขาก็ยังอยู่เลยเขายังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่
อ๋อสรุปเขาจะกลับหลัง
เนี่ยหนูรอของฝากอยู่เนี่ยพี่
อ๋อกลับมารอของฝาก
ใช่
อย่างนี้
ของขวัญเหรอพี่ บอกไปแล้ว
เออ
พี่อยากได้บ้านพร้อมที่ดิน
request ไปแล้วเหรอคุณ
request ไปแล้วเออย่านสุขุมวิทหกไร่
อ๋อ
นี่คือจริงจังหรือพี่
พูดเล่นครับ
แล้วเขามีให้ยังของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้
ยังยังไม่มีเลยครับ ยังไม่ให้กันแต่พี่ว่าเขาน่าจะเตรียมไปแล้ว
อ่า
เราก็เตรียมไปแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่ไม่มีโอกาสได้เจอไงพี่
อ่า
ถ้าเจอก็ให้อยู่แล้ว
เอออย่ารอกลับมาจาก
ที่ดินสิบไร่
ที่ดินสิบไร่ย่านสุขุมวิท
เออ
เมื่อกี้หกไร่ตอนนี้สิบไร่
สรุปพี่พาดหัวไม่ถูกกันนะจะมีกี่ไร่กัน
เอาเท่าไหร่
ยี่สิบห้าไร่พลาดเลย
เออเอาแบบอยู่ยาว
งั้นเอาพาดดีนะยี่สิบห้าไร่นะ
ยี่สิบห้าไร่
ย่านย่านไหนนะ
สุขุมวิท
เท่านั้น
เท่านั้น
โอเคลูกขอบคุณค่ะ
โอเค อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะไปกันน่าจะเป็น week หน้านะครับ ที่จะไปกันครับผมเป็น บิวกิ้น and พีพีกฤษฏ์ Fan Asia Fan Meeting ครับผมก็ลากยาวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับผมก็จะมาจบที่นี่ที่มาเก๊า
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับ ยังมีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศแบบหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ย energy มันก็ต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่ไปเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเสมอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเจอแบบ energy แบบไหนแฟนๆแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็รอลุ้นรอชมกันเนาะ
รอลุ้นรอชมกันนะคะ
โอเคไหม
ครับ
แฟนๆเขาบนบานศาลกล่าวกันเยอะมาก
ว่า
เพื่อเศรษฐกิจถือว่าถ้าเรามีลูกกับบิวกิ้นเมื่อไหร่เขาจะแบบแจกเงินแจกทอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ ก็คือถ้ามีรูปก็คือแจกเงินแจกทอง ไปด้วยกันไม่มีรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
แต่เขาอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจพีต้องลง ถ้าอยากให้เศรษฐกิจสะพัดพีต้องลง
ต้องมี
ไปไม่ถูกละ
คำตอบเมื่อกี้คือชนะมากชนะทุก
ก็ไม่ได้ลงรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกันเออ
ถ้าเราลงรูปเศรษฐกิจมันจะดี
เออเศรษฐกิจขับเคลื่อนเลยนะพี่
ได้บิวกิ้นเขาเดี๋ยวให้บิวกิ้นทาคิ้วนิดหน่อยเดี๋ยวทาคิ้ว
แต่มีแต่แต่มีแต่มีอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
รูปมีในสต็อกไหมคะ
รูปเจ็ดแปดปีแล้วก็มีพี่
รูปปัจจุบัน
อะไรนะครับ ปัจจุบันก็มี
เดี๋ยวต้องรอรอแต่งก่อน
อะไรนะ
รอแต่งก่อน
เดี๋ยวเข้าในส่วนของเหมยตู้ก่อน ปรับแสงปรับแสงนิดนึง
พรีเมียมไหม
ฮะ
ต้องพรีเมียมด้วยไหม
วี ไอ พี
เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมีมมากเลยนะพี่พี
ตามไม่ทันเลยนะ
แต่ตอนนี้คือกลับมาพร้อมลุยงานแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเนี่ยครับลุยงานรัวๆเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อวานก็ทำงานมาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับผมถึงแบบประมาณก็สิ้นเดือนนี้พี่ว่าได้เจอกันทุกวันแน่นอนครับ เพลงซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่ครับผม
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบใกล้จะ final แล้วครับ แล้วก็รอถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะปล่อยให้แฟนๆได้ชมกันน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาครับ
แซ่บเหมือนเดิมหรือว่าแนวไหนแซ่บเหมือนเดิม
ฮะ ไม่แซบแล้วพี่เบื่อแล้วแซบอ่ะ
เอ อมันต้องยังไง
หวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ปีที่แล้วบอกว่าแซบนะ แต่ตอนนี้หวานละรอลุ้นดีกว่ารอลุ้น
เออได้พี่ณเดชน์หรือเปล่าได้พี่ณเดชน์ได้พี่ณเดชน์ยัง
อะไรนะ รู้ได้ไงอ่ะ เปล่าไม่ใช่
หรือบิวกิน
ยิ่งกว่าพี่ณเดชน์
เออ
บิวกิน
หรอ ยังยังไม่ได้ใครเลย
ก็ต้องคุณบิวแล้วแหละ
อ่าโอเคโอเคยัง
<laughs> ครับ